นี่โอ้โหเลยพี่โกนะ
อ่า
โอ้โห
เบอร์โทษเหยียบหน้าเหยียบหน้า
ไอ้เหี้ยปัง
อ๋อแล้ว
พี่โตอยากจะกินลูกชิ้นไหมครับ
ลูกชิ้นนะ น่ากิน
อยากไหมสวัสดีครับ
พี่โสเขาอยากกินลูกชิ้นแล้ว
พี่โตอยากจะกินลูกชิ้น
น้องนิดนี่อยากจะกินอะไร
ลูกชิ้น
เดี๋ยวเรา
ไม้สองไม้ดิ
กัน
ได้เดี๋ยวให้แฟนผมคุยโทรศัพท์เลยก่อนลูกชิ้น คนเนี้ยคือแบบเป็นคนขายลูกชิ้นที่แบบดังมากนะ
ดัง
ออกทีวีก็แบบสวยเลย
ที่เป็นไอดอลเนี่ยนะ
ลองขอเบอร์ไหมล่ะว่าใครจะได้
เอาไปละ
ใช่ไหม
เอาไหมขอเบอร์นะ
ขอเบอร์ขอไลน์ใครจะได้
มาว่ากันเลย
ให้ใครก่อนนะอ่ะ
เราให้นมก่อนก็ยังได้ต่อ
พ่อต่อให้อ่ะ
เราเชื่อมั่นอ่ะ
เหรอ
มาถิ่นเราเนี่ยถิ่นโบราณเนี่ย
พี่โตบอกพี่โตเชื่อมั่นว่าพี่โตจะทำได้ด้วยอ่ะ
รอดูสิ
รอก่อนรอก่อน
เนี่ย
ขายดีนะครับ นี่
เขาขาย
นี่เห็นไหมพี่โตเขาไปออกรายการนะนี่ชื่อนี่
สวัสดีค่ะ
เป็นพี่ชายของพี่แตงโมครับชื่อพี่โตครับพี่แตงโม
ขอจับมือใคร
ขอจับมือ
จับมือพ่อก่อนนะเห็นไหม ไปแล้ว1 9
มือไหนมือไหนเมื่อกี้มือไหน
1 9 1 9
เราได้ไปแล้ว1 แต้ม
โอ้พี่โตสุดยอด
เอาลูกชิ้น10 ไม้คนละไม้พอดีเนี่ย
หารกันแล้วยังไม่ถึงคนละไม้เลย
พี่โตเลี้ยงลูกชิ้นแล้ว
จิ้มน้ำจิ้มไหมคะ
จิ้มเลย
พี่โตจิ้มก็จิ้มสิ
เราต้องจิ้ม10 ไม้นะ10 ไม้ตื่นเต้นตื่นเต้นเลยอ่ะจับมือเดียวตื่นเต้นเลย
นี่
จับมือ
พี่โตจับมือแล้วเขาตื่นเต้น
เลยนะ
ตื่นเต้นเลย
ทำไม่ถูกเลย
พูดผิดพูดถูกเลยอ่ะ
คราวหน้ามามันต้องเปลี่ยนรูปแล้ว
นี่
เป็นรูปใคร
ต้องเปลี่ยนเป็นรูปพี่โส
ช่วยเอารูปเดี๋ยวเอารูปของพี่วูดดี้ออกแล้วก็เปลี่ยน
เดี๋ยวเอาไปคืน
กับพี่แตงโม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปคืน
10 ไม้พี่โตครับรับคุณครับ
กี่บาทกี่บาท
กี่บาทแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะให้
โอ้นี่2 แต้ม2 แต้ม 2 แต้ม
สุดยอด
นำไป2 แต้มแล้ว
มีส่ง delivery ด้วย